กองทัพอ้วนเสี้ยว ดูช่างองอาจนะเฮ้ แต่ข้ากลับเห็นว่า มันเหมือนหุ่นฟางมากกว่า <laughs> คนที่ขี่ม้า ถือร่มกั้นระยะสวมเกาะท้องนั่นแหละ คือเจ้างันเหลียง งันเหลียงคนนี้ ก็แค่คนขายเต้าหวยเท่านั้นแหละ ท่านอย่าประมาทเชียวนะ ข้าน่ะไม่เก่งนักหรอก แต่ข้าจะบุกฝ่าเข้าไปตัดหัวงันเหลียง มามอบแด่ท่าน เฮ้ย ว้า ตีกองดังๆ อ้าเฮ้ยยะเยอะ เฮ้ยยะบุนทิวจะตายซะ เยอะ